สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับสราวุธเซียนออนไลน์นะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ วันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคมนะครับ 2563 นะครับวันนี้ฝนก็ ตกกระหน่ำนะครับ ตกหนักมากนะครับวันนี้ ก็ ฝนฟ้าช่วงนี้ครับหนักครับ แรงครับ เอามาเข้ากันที่เรื่องมวยเลยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 2563 นะครับ มีมวยไทย7สีนะครับชกกัน4คู่นะครับ คู่ที่1นะครับ1ปฐพีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ จะชกกับฟ้าวิเศษเล็กรักชาตินะครับ มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด115 ปอนด์นะครับ1ปฐพีโรงเรียนกีฬาลำปางนี่ก็เป็นมวยประเภทมวยบู๊นะครับ บู๊ดุดันนะครับทรหดนะครับ ค่ายโรงเรียนกีฬาลำปางนี่ก็คือแบบ สั่งก็คงต้องเดินนะครับ คง ถอยไม่เป็นเหมือนกันครับดูแล้วนะครับ ก็ ถือว่าชกสนุกแน่นอนครับ ส่วนฟ้าวิเศษ รักชาตินี่ก็ แน่นอนครับผู้ชกของเขานะครับฟ้าวิเศษรักชาตินะครับ ฟ้าวิเศษตัวนี้ก็ เหมือนกันครับเป็นมวยชกสนุกเหมือนกันครับเป็น มวยไม่ถอยเหมือนกันถอยก็ได้ครับเดินก็ดีครับฟ้าวิเศษตัวนี้นะครับ เป็นมวยที่ถอยไม่เป็นทั้งคู่ครับมวยคู่นี้นะครับ ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งถอยครับแต่ก็ ดูแล้วสนุกครับคู่นี้นะครับ ฟ้าวิเศษรักชาตินี่ก็ อาวุธทุกอย่างครบเครื่องเหมือนกันครับ วงในเหนียวแน่นครับ ปั๊มตีได้ดีนะครับก็ มวยคู่นี้จะสนุกนะครับ ชกกันสนุกแน่นอนครับแต่ผมให้ไปที่ ฟ้าวิเศษเล็กนะครับรักชาตินะครับ จะชนะคะแนนไปได้นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับ อัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ จะชกกับโชคคุณชรกอสกุลเชื้อนะครับ มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด118 ปอนด์นะครับอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนี่ก็ เป็นมวยอาวุธครบเครื่องหลากหลายนะครับทุกอย่างนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับตัวนี้อัตชัยตัวนี้นะครับซ้ายเตะซ้ายดีนะครับ ทุกอย่างครับ แข็งแกร่งนะครับวงในเหนียวแน่นนะครับ ก็ครบถ้วนอาวุธทุกอย่างก็ถือว่า ดีครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนผู้ชกของเขานะครับโชคกุลชรกอสกุลเชื้อนะครับ โชคกุลชรตัวนี้เป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับทุกอย่างครับ เป็นมวยที่แข็งแกร่งนะครับ เป็นมวยประเภทมวยบึกครับ โชคกุลชรตัวนี้ ค่ายกอสกุลเชื้อกับค่ายโรงเรียนกีฬาลำปางนี่ ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับว่ามวยคู่นี้ซ้อมมาดีซ้อมถึงทั้งคู่นะครับ แต่ผมโชคกุลชรนี่ก็เป็นมวย ประเภทเดียวกันครับ อาวุธหลากหลายครับแต่ก็วงใน ดีนะครับเหนียวแน่นนะครับ ก็ เกาะปั้มตีดีครับถ้าเกาะได้นี่ก็ตีรุนแรงครับหมัดหนักนะครับโชคกุลชรตัวนี้นะครับ แต่ผมมวยคู่นี้ผมให้ไปที่อัศชัยนะครับโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับคู่รองนะครับ กิจเพชรรัตนพานุนะครับ จะชกกับเพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะครับ มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด124ปอนด์นะครับ กิจเพชรรัตนพานุนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับทุกอย่างครบเครื่องหมดครับ หนักแรงทุกอย่างครับอาวุธนะครับวงในเหนียวแน่นดีครับทุกอย่างปั้มตีดีครับอาวุธครบเครื่องหมดทุกอย่างนะครับ ส่วนคู่ชกของเขานะครับเพชรเมืองศรีออสตึกแดงนะครับ เป็นมวยที่หลักเหลี่ยมนะครับ จัดจ้านนะครับเชิงชกดีนะครับ ก็ เป็นมวยทรหดนะครับ เป็นมวยที่หลักเหลี่ยมดีครับ เป็นมวยตั้งรับจับทางได้เก่งนะครับ ดักเตะดักถีบดักแทงนะครับ อาวุธทุกอย่าง ก็ครบเครื่องครับ รุนแรงนะครับ เนียนตาครับ ก็ คู่นี้นะครับ ครบเครื่องทั้งคู่นะครับ กิจเพชรนี่เป็นมวย บู๊แน่นอนอยู่แล้วครับ มวยคู่นี้ ซัดกันมันแน่นอนครับผมมวยคู่นี้ผมให้ไปที่เพชรเมืองศรีนะครับออสศึกแดงนะครับ ชนะคะแนนไปได้นะครับ ส่วนคู่เอกนะครับ คู่ที่4นะครับ วันชนะนะครับ นอนนิสอนนะครับจะชกกับ เทพบุตรไดมอนด์98นะครับ มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด133ปอนด์นะครับวันชนะนอนนิสอนนี่ก็ เป็นมวยที่สูงยาวครับอาวุธ หลากหลายครบเครื่องนะครับก็เข่า แหลมๆนะครับ เข่าในเหนียวแน่นมากนะครับก็ลูกถีบดีนะครับ รุนแรงทุกอย่างครับอาวุธ ยาวๆครับ หนัก รุนแรงมากครับ ฝนก็เทลงมามากแล้วครับตอนนี้ มีเสียงฝนนิดหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใน ความไม่สะดวกครั้งนี้ครับฝนตกหนักจริงๆครับผมก็จำเป็นต้องอัดครับคลิป มิฉะนั้นก็จะไม่มี คลิปให้ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ส่วนคู่ชกของเขานะครับเทพบุตรไดมอนด์98นะครับ ก็เป็นมวยที่มวยฝีมือครับถอยครับตั้งรับจับทางเก่งครับเป็นมวยหลักเหลี่ยมดีครับทุกอย่างครบเครื่องครับ ลูกหักเหลี่ยมนี่เป็นลูกหากินของเขานะครับ ทุกอย่างดีหมดครับมวยคู่นี้ก็ น่าจะสนุกครับสูสีครับ อีกคนนึงเดินอีกคนนึงตั้งรับนะครับแต่ผมยังไงผมคู่นี้ผมให้ไปที่เทพบุตรเลยครับไดมอนด์98นะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้นะครับ ก็ ครบถ้วนแล้วนะครับ4คู่ครับสำหรับทัศนะมวยไทย7สีวันนี้นะครับสำหรับผมนะครับสราวุธเซียนออนไลน์นะครับก็ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับใน คลิปหน้านะครับ อาทิตย์หน้านะครับไว้เจอกับผมใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ